ไม่อีกแลย,นนยมาจากไหนคะนี่โอ,อนท,ที่ที่ถูก,กวันนั้นบอกที่มาวันนั้นเนาะอ้อจากรอยเอิดอันนี้ที่เขาเคยมาบ่อยแลนะบ่อยคน่าจะมาอันนี้ก็ถูกอีกไหมคะสามครั้งแล้วเนาะ รู้สึกว่าเรารอกที่แล้วพี่เขาจะเล่าให้ฟังว่าเขาเลิกงานก่อนเขาถึงจะมาใช่ไหมครับใช่ครับอันนี้เลิกงานเสร็จแล้วก็เลยมาครับครับครับวันนี้มาก็อาจจะได้คุยอะไรได้ไม่เยอะนะเพราะว่าเขาก็รีบเนาะรีบอ่รีบประกอบให้มันเสร็จนะครับจะเป็นลบยสีลายสีท่านนะลายสีลายสีท่านรึเปล่า

ถูกเลขนะฮะโอ้ไม่ได้ซื้อ ชุดที่ใช้ก็มากดนะครับเขาทำอะไรที่ลองอ่ะมัน,นมันไปไหนอ่ะอันนี้เนี่ยเสียไปแล้วก็อ่น,อน,นี่ครับไอ้มันร้อนเครื่องร้อนเครื่องร้อนใส่ไม่ได้อแล้วมันเก็บไว้เนี่ย<า>มันยังเย็นอยู่เลยเนี่ยคือภา,ายในระบบมันร้อนนะครับมันก็จะเป็นแบบนั้นแหละผมก็เคยเป็นเสียดายวิดีโอจะอัดคลิปสักหน่อยเครื่องร้อนหายไปแล้ว <c oughs> เดี๋ยวก็แวบไปแวบมาต่อสายใบสีนะพวกมาเมื่อกี้นี้คุณเจริณ กขาพมาเมื่อกี้นี้นะคะ่ะอ้ยได้ยินไหมไม่ได้ไม่ได,ไได้ไม่ได้เสียบสายได้ยินไหคะไม่ได้เสียบมโืโกนคุณสุพิชัยคุณจรวุวรรณได้ยินไหมได้ครับครั้งที่สามเนะาะจ้ะครั้งที่สามเนามาถาวายในสีจากะเอะคะจะจ

งเล้เปิดอกมามีคนอยู่ข้าออนุญาตครับอญาตนะครับาตหน้าบ้านคนที่มาวันนั้นเอครับครัอกดอี่มยมน่กี้ฝนออกมาถ่ายเลยได้เลยออกมาถ่ายเลยได้เลยตอนนี้เขามาจกร้อยเอกเขาจะมาถวายใบสีน้องเก ร้อยเอ็ดนี้พูนทองร้อยเอ็ดพูนทองเขาเข้ามาตลอดจ้ะเพราะว่าเพื่อนโชคดีหน้าที่การงานเพื่อนก็ดีจ้ะก็เที่ยวที่สามเนาะนี่เนาะจ้ะเที่ยวที่สามก็เลื่อนขึ้นเป็นห้าสั้นเนาะห้าสั้นเท่แล้วจากรเอ็ดเขาโชคดี เรยเอ็ดพลทองเคยไปอยู่ตอนนี้เขากำลังเสียบใบสีคือเขาทำสำเร็จมาแล้วมัว้งเราก็มาประกอบที่นี่เขาทำฐานมาแล้วค่ะก็เลยมา,มาประกอบ,กอ,บอยู่ที่นี่นค่ะสวยงามมากเลยนะคะ<ม>เห็นไหมคะสวยมากเลยค่ะเ <c oughs> ขาทำเก่งมากเลยต่อไปนี้สงสัยโซ่ก้อนใหญ่นะ เพราะว่าขนหัวผ้าคันใส่พองวา่าพองวา่าเขาบอกวแก้บนหรือไหว้ขอพรครับเขาไหว้ขอพรนะน้องเกดพ,ออพอี่ก็บอกว่าไหว้ขอพรจริงจรงดีดีที่พงเขามาถวายใบสีวออถาวายใบสีแล้วคนเก่านั่นแหละตัวจุดในตัว จะเห็นอยู่มองมาเห็นรูปอะไรเล้วไปเก็บมันเดี๋ยวอย่าเอาไม่ออมทำงูอขอบคุณครับแล้วเออแล้มาขามันอยู่ตรงไหนเดี๋ยไม่มีขาถ้าก็ถืออยู่ <c oughs> <c oughs> อ,ยอย่างน, <c oughs> านี้นะพอเพื่อน <c oughs> <c oughs> มีโชคแล้วเลยมาถวาย แล้วก็ไปคืนแล้วมันจะไม่ได้ฝนตกงว๊ยไปดูใกล้ๆก่นรอบนั้นก่อนเนาะเพราะว่าดูด้านข้างก็ไม่ดีดูด้านข้างนี่ก็ไม่ดีโอ้ยไอ้คันยูใหญ่ไอ้คันยูใหญ่ไอ้คันร่มใหญ่สวยมากเลยเนาะ ขอไปตรงนี้ตรงนี้ก่อนนะคะเนี่ยสบายมากเลยอุเปียกเปียกเลยเปียกเลยค่ะว่าสบายมากเลยเปียกนะคะเอาเปียกอันนี้มาจากมาจากที่เดิมเนาะ พลทองร้อยเอวทองครับพลทองจำลดได้จำลดได้เดี๋ยวไปรงผ้าปิดปากก่อนปิดปากมีอยู่สวัสดีครับสวัสดีทุณแม่มาตะไคร้กันนะครับเพอนเนาะทำแล้วนะครับทำแล้วครับตคนพร้อมเลย ปครับ่อก็เด้งหน่อย่าแม่ตกใจครับตกใจนึกว่าอะไรเนาะน้คงับงองเง้งอยู่หน้าร้านนะครับอะไรกันน่องงานทำกับข้าวอยู่นะครับทุกท่านแม่ก็ตามแกวปลาออกมาแล้วน่อไม้ต้มนึ่งข้าวอีกเดี๋ยวไปดูอันนี้นะอ่ะเดี๋ยวไปดูนึ่งข้าวอ๋ออันนี้ก็จะเป็นใบสีเหมือนเดิมหนักหลับถูกไหมนะครับคุณแม่ ไม่ได้ซื้ออันนี้มาขอพรนะครับขอพรมาขอพรนะครับใครมาช่างปงอ๋อเอซีจากควนทองเนาะร้อยเอ็ดเนาะควนทองร้อยเอ็ดนะครับต่อมาขอพรนะครับเหมือนเดิมนะครับแล้วก็คลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้แค่เพียงต่นนี้นะครับก็เลยนะครับกดไลค์กดแชร์กดซับกดคัทอยู่ในกลวก็มองมาอยู่ไกเจอดไม่ได้แล้วก็เลยเดินออกมาดูนะครับ หาทีการงานเนี่ยอันนี้4ชั้นนี่5ชั้นเนาะโอ้มาว่าก่อนชั้วเขาเรียกว่าอะไรทางไรนี่แม่แม่ครับแล้วเอาที่ผมเก็บไว้ตรงไหนที่อยู่ที่มันอยู่ตรงไหนโอ้ยที่มันก็ไปเสียบกึ๊บลงเลยแล้วลูกครับของเขากินครับมัน็หนักเนาะลูกเนาะมันไม่หนักมันเบาแต่ลงเวลาลงมาแรงๆก็ไม่ไหวเหมือนกันนี่เห็นไหมตีนมันนะนี่ เลยว้ายสวยคือเก่าอ๋อพ่อเปิดบ้านให้เขาเห็นให้ไฟสว่างวันนี้พ่อมันมืดพ่อต้องรอแม่สั่งค่ะไปแม่พ่อเปิดไฟมีคนเดียวที่สั่งได้ค่ะจะได้บุญกุศลด้วยกันจะได้มองเห็นสัตว์เงินสัตว์ทอง วันพระเ้มนี่เนาะแม่กัน่าที่ชงเสียงให้หนูเนหนูละบอลูกแกหอมแกกระเทียมซื้ออยู่มาตอยมาเปิดให้พ่อนะมาตออันนี้สงุดเล้อถวายใบสีลอาเจได้มาวายน้กันอันนี้จงสันแม่โมนี่ฮะบ้าถึงดาวาดึงฮ ถ่ายคลิปหน่อยเด้อลูกห้าชั้นในวันนี้นะไม่ใช่สามไอ้คนเปิดคนอนเทนท์แล้วลิปนี้จบลงแค่น,นี้นะคะ